สวัสดีครับพี่น้อง ผม David Voetberg นะครับ วันนี้มีโอกาสมาแบ่งปันพระวจนะกับพี่น้องในหัวข้อการรักษาสภาพฝ่ายวิญญาณที่เข้มแข็งท่ามกลางความยากลำบากในชีวิต จริงๆแล้วนะครับ คำแบ่งปันนี้คงจะมีไว้สำหรับตัวผมด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาผมก็ เผชิญความยากลำบากหลายอย่างในชีวิตเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในความยากลำบากเหล่านั้นคืออาการซึมเศร้า นะครับผมต่อสู้กับอาการซึมเศร้ามาหลายปีนอกจากนั้นผมก็ ต่อสู้กับความรู้สึก ห่างเหินจากพระเจ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากจะมาบอกกับพี่น้องว่าผมไม่ได้มาแบ่งปันในฐานะคนที่เข้มแข็งในตัวเองหรือคนที่เก่งในตัวเองนะครับแต่ผมก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่ต้องการ การหนุนใจจากพระคำของพระเจ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นขณะที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันก็อยากให้รู้ว่าผมเป็นคนที่ต้องการพระวจนะที่เรากำลังศึกษาด้วย นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันกับพี่น้องจากพระธรรมโรมบทที่8ข้อ28ถึง30นะครับเราจะค่อยๆดู ทีละข้อนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับข้อแรกก่อนพระคัมภีร์บอกว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าคือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เป็นไปได้นะครับว่าถ้าเรากำลังเจอความยากลำบากในชีวิตของเราณตอนนี้เราอาจจะคิดว่าพระคัมภีร์ที่เราอ่านเมื่อกี้เชื่อยาก ว่าพระเจ้ากำลังใช้ทุกเหตุการณ์กำลังใช้ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราเพื่อ ผลประโยชน์ของเราเพื่อเกิดผลดีในชีวิตของเรา แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการรักษาสภาพฝ่ายวิญญาณให้เข้มแข็งคือการอาศัยความจริงของพระเจ้าแทนความรู้สึกของเราผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆครั้งถ้าเรารู้สึกไม่ดีถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตมันยาก มันง่ายที่เราจะพึ่งพาในความรู้สึกของเราหรือให้ความรู้สึกของเรานำหน้า แต่ถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูนะครับเราต้องจำไว้ว่า คนที่เราเคยเป็นตายไปแล้วเรามีตัวตนใหม่ผ่านทางข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นี่คือพื้นฐานชีวิตคริสเตียนของเรา ไม่ใช่ความรู้สึกของเราไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเราแต่เป็นความจริงที่มาจากข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพระคัมภีร์มาสอนเราเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในชีวิตของเราเราก็มั่นใจได้ว่านี่คือความจริง 100% เพราะเราเชื่อมติดกับพระเยซูคริสต์ผู้ที่ณตอนนี้อยู่พระหัตถ์ขวาของพระบิดาบนสวรรค์ ถ้าพระเยซูมีชีวิตอยู่เราก็จะมีชีวิตอยู่เหมือนกันตัวตนของเราขึ้นอยู่กับพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องก่อนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการรักษาสภาพฝ่ายวิญญาณให้เข้มแข็งคือการมีมุมมองที่ถูกต้อง มันง่ายครับที่เราจะโฟกัสแต่ที่ ความรู้สึกของตัวเองหรือที่ความยากลำบากของตัวเองแต่คริสเตียนเรานะครับต้องเริ่มจากพื้นฐานว่าพระเยซูคริสต์ตายเพื่อเราพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายเพื่อพวกเราและในเมื่อข่าวประเสริฐได้เกิดขึ้นแล้วในเมื่อพระเยซูคริสต์ทำให้ข่าวประเสริฐสำเร็จสมบูรณ์แล้วเราสามารถมีความมั่นใจในคำสัญญาในพระคำของพระเจ้า เพราะฉะนั้นนะครับเรากลับมาดูที่โรมบทที่8ข้อ28ที่บอกว่าเรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า ถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูนี่คือเราครับ นี่คือเราเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่พระเจ้ากำลังให้ ทุกเหตุการณ์เกิดผลดีสำหรับชีวิตของเรา นี่คือความจริงสำหรับทุกคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วก็ในข้อที่29ถึง30นะครับเหมือนกับว่าเปาโลกำลังจะให้เราเห็น พื้นฐานของ คำอ้างของเขาในข้อที่28นะครับในเมื่อเขาบอกว่าทุกเหตุการณ์กำลังเกิดผลดีสำหรับคนที่รักพระเจ้าข้อ29ถึง30ให้ความมั่นใจกับเราว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำให้ทุกสิ่งในชีวิตของเราเกิดผลดีข้อ29ครับเพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมากตรงต้นข้อ29นะครับเปาโลบอกว่าทุกคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วการเลือกของพระเจ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับพระเจ้าเลือกพี่น้องคริสเตียนเราเมื่อไหร่ ไม่ใช่หลังจากที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเอเฟซัสบทที่1สอนเราว่าก่อนที่จะสร้างโลกอีกพระเจ้าได้เลือกเราในพระเยซูคริสต์ไว้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับแผนการของพระเจ้ามันยิ่งใหญ่กว่าที่เราเข้าใจอีกนะครับมันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เรามองเห็นในณปัจจุบันผมว่าถ้าเราจะเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตของเราด้วยความอดทนและสร้างสรรค์ เราจะต้องมีมุมมองที่ถูกต้องนะครับแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราได้เริ่มต้นก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกนี้อีกนะครับแล้วก็มีอีกอย่างที่เปาโลพูดในข้อที่29นี้ที่สำคัญมากนะครับเขาบอกว่าพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เราต้องเข้าใจว่าพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเราคือการให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ นี่สำคัญครับนี่จะช่วยเราในการเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตของเราได้เราจะต้องเข้าใจว่าเป้าหมายของพระเจ้าเป็นยังไงบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตเรามันหลายทิศทางความยากลำบากเหล่านี้มันกำลังทำให้เรามองไม่เห็นทางแต่พระเจ้ารู้ว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ครับพระเจ้ากำลังขัดเกลาชีวิตของเราพระเจ้าเนี่ยกำลังหล่อหลอมชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์นั่นคือเป้าหมายของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรานะครับพี่น้องก็คือว่าพระเจ้าต้องการให้เรามีลักษณะเหมือนพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นนะครับความยากลำบากในชีวิตของเราไม่ได้ไร้ประโยชน์ครับพระเจ้ากำลังใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาชีวิตของเรา พระเจ้ากำลังทำให้เราเป็นเหมือนพระบุตรของพระองค์มากยิ่งขึ้น ทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเรากำลังเกิดผลดีพระเจ้าต้องการให้เราอดทนเหมือนพระเยซูคริสต์พระเจ้าอยากให้เรามีความรักแบบพระเยซูมีความสุภาพอ่อนโยนแบบพระเยซูมีความเชื่อแบบพระเยซูมีสันติสุขแบบพระเยซูอะไรก็แล้วแต่นะครับพระเจ้าต้องการให้เราเป็นเหมือนรูปภาพของพระเยซูคริสต์เหมือนรูปปั้นที่มีชีวิตของพระเยซูคริสต์เราที่เป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาจะต้องเป็นเหมือนพี่ชายของเราคือพระเยซูคริสต์อย่างที่เปาโลได้บอกว่าเพื่อพระบุตรนั้นจะเป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมากพระเยซูเป็นบุตรหัวปีและเราที่เป็นคริสเตียนนะครับเป็นพี่น้องของพระองค์เราจะต้องเป็นเหมือนพี่ชายของเราและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำผ่านทางความยากลำบากในชีวิตของเราผมเข้าใจนะครับว่าบางครั้งในเมื่อเรารู้สึกอ่อนแอเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะละทิ้งความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราอาจจะต้องการที่จะตอบสนองเหมือนภรรยาของโยบ พี่น้องจำได้ไหมครับเมื่อโยบเจอกับความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตของเขาภรรยาบอกยังไงครับภรรยาบอกว่าให้แช่งด่าพระเจ้าแล้วก็ตายคือเขาอยากให้โยบละทิ้งพระเจ้าเพราะชีวิตของเขาลำบาก แต่พี่น้องสังเกตการตอบสนองของโยบในบริบทนั้นไหมครับเขาเข้าใจว่าเราต้องรับทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีจากพระเจ้าเขากำลังให้เห็นว่าเขามีความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้า โยบเนี่ยได้ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเขาแล้วก็แบบอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราคือพระเยซูคริสต์นะครับเมื่อพระเยซูอยู่ในสวนเกทเสมนีพระองค์อธิษฐานยังไงครับอย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพระองค์แต่ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระเยซูคริสต์ยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดาในชีวิตของพระองค์ แล้วพวกเราล่ะครับพี่น้อง เราจะยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าไหมครับเราจะยอมให้พระเจ้าขัดเกลาชีวิตของเราหล่อหลอมชีวิตของเราให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ไหมครับ ขอให้เรายอมนะครับขอให้เรามองเห็นถึงพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับแม้เราจะรู้สึกว่าเรามองไม่เห็นทางแม้เราจะรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนเราไม่สามารถสัมผัสกับพระเจ้าได้ แต่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราครับพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้ง ลูกๆของพระองค์ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เมื่อพระคริสต์อยู่บนไม้กางเขนพระองค์กำลังถูกลงโทษแทนพวกเราฉะนั้นเราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเจ้าพระบิดาไม่มีทางที่จะทอดทิ้งพวกเรานะครับแล้วก็ในข้อพระคัมภีร์ต่อไปนะครับเปาโลก็พูดว่าและบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อนนั้นพระองค์ทรงเรียกมาด้วย และผู้ที่พระองค์ทรงเรียกมานั้นพระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมและผู้ที่พระองค์ทรงให้เป็นผู้ชอบธรรมนั้นพระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วยมี3อย่างที่อยากให้พี่น้องสังเกตในพระคัมภีร์ข้อนี้คือหลังจากเปาโลพูดถึงการที่พระเจ้ากำหนดเราไว้ก่อนนั้นเขาบอกว่าพระเจ้าเรียกเรามา แล้วก็ให้เราเป็นผู้ชอบธรรมและให้เรารับศักดิ์ศรีด้วย เรียก ให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วก็ให้รับศักดิ์ศรีด้วย อย่างแรกนะครับคือพระเจ้าเรียกเราตอนที่พระองค์ทำให้เราบังเกิดใหม่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเห็นภาพสะท้อนของเรื่องนี้ในเมื่อพระเยซูทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นมาจากตายพระเยซูเรียกลาซารัสและณตอนนั้นเขาเป็นขึ้นมาจากตายเหมือนกันนะครับพระเจ้าปลุกเราให้เป็นขึ้นมาจากตายฝ่ายวิญญาณในเมื่อพระองค์เรียกเราเราอาจจะได้ยินข่าวประเสริฐหลายๆครั้งก่อนหน้านั้นแต่เมื่อวันที่เราบังเกิดใหม่เป็นวันที่พระเจ้าเรียกเราให้มาหาพระบุตรของพระองค์โดยความเชื่อ และในเมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูนะครับพระคัมภีร์ให้เราเห็นว่าเราได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรม นั่นก็คือว่าเราได้รับสถานะใหม่เป็นผู้ชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ซึ่งประกอบด้วยการเชื่อฟังที่สมบูรณ์แบบของพระองค์นั้นถูกนับว่าเป็นของเราการที่เราได้มาเชื่อมติดกับพระเยซูคริสต์องค์ผู้ชอบธรรมพระเจ้าก็ประกาศว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมด้วย และท้ายข้อ30นะครับเปาโลบอกว่า คนที่ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์ก็ทรงให้มีศักดิ์ศรีด้วยอันนี้เปาโลกำลังหมายถึงเมื่อเราได้รับร่างกายใหม่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาและเราได้เป็นขึ้นมาจากตายมีร่างกายใหม่และทุกสิ่งในชีวิตของเรามาถึงความสมบูรณ์แบบในที่สุดถามว่าทำไมเราถึงพูดถึงกระบวนการนี้ในชีวิตคริสเตียนของเรา ก็เพราะว่ามันให้ความมั่นใจกับเราว่าพระเจ้าเนี่ยกำลังทำให้ทุกสิ่งในชีวิตของเราเกิดผลดีเราสามารถเห็นภาพแผนการของพระเจ้าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพระเจ้าเนี่ยเลือกเรากำหนดไว้ให้เป็นตามพระฉายาพระบุตรของพระองค์เรียกเรานับว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมและในที่สุดก็จะทำให้เรารับศักดิ์ศรีด้วย นี่เป็นกระบวนการในชีวิตคริสเตียนของเราที่ไม่สามารถล้มเหลวได้ ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์รับรองสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่านี่คือพื้นฐานสำหรับความยากลำบากในชีวิตของเรา มันอยู่บนพื้นฐานที่เข้มแข็งนะครับ มันอยู่บนพื้นฐานที่มั่นคง พระเจ้าไม่สามารถล้มเหลวในการทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จในชีวิตของพวกเรา อย่างที่ฟิลิปปีบทที่1ข้อ6บอกเรานะครับว่าข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าพระองค์ผู้ทรงเริ่มต้นการดีไว้ในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ ถ้าพระเจ้าได้เริ่มต้นการดีไว้ในชีวิตของเรา พระองค์ก็จะทำให้สำเร็จสมบูรณ์ในวันสุดท้าย ไม่มีลูกของพระเจ้าคนไหนที่จะไม่ถึงเส้นชัยในที่สุดนะครับ ผมหวังว่าความจริงเหล่านี้จะหนุนใจพี่น้องท่ามกลางความยากลำบากของเรา อยากจะหนุนใจให้พวกเราไม่ละสายตาไปจากพระเยซูคริสต์นะครับ หนึ่งในสิ่งที่หนุนใจผมมากที่สุดท่ามกลางความยากลำบากในชีวิตของผม คือการระลึกถึงพระเยซูและการทนทุกข์ของพระองค์บนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นพี่น้องอยากจะหนุนใจให้เรายอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของพวกเราไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามนะครับ ให้เราจับตามองที่พระเยซูคริสต์ที่เผชิญหน้ากับไม้กางเขนที่เผชิญหน้ากับความตายเพื่อพวกเรา เราก็รู้ว่าหลังจากการตายของพระองค์มีการเป็นขึ้นมาจากตาย เราก็เหมือนกันนะครับ หลังจากชีวิตแห่งความยากลำบากบนโลกนี้ จะมีการเป็นขึ้นมาจากความตายในที่สุด พระเจ้าไม่สามารถล้มเหลวได้ ข่าวประเสริฐของพระเยซูการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูรับรองสิ่งนี้ ฉะนั้นขอให้เราทุกคนจับตามองที่พระเยซูคริสต์ต่อไป ความเจ็บปวดของพระเยซูการทนทุกข์ของพระเยซูการตายของพระเยซูเนี่ย เป็นกำลังใจให้กับพวกเราขณะที่เราพเนจรไปในโลกนี้นะครับ อย่าละสายตาไปจากพระเยซู ให้มั่นใจในคำสัญญาของพระเจ้านะครับ อย่าพึ่งพาความรู้สึกของตัวเองนะครับ เราสามารถหลอกตัวเองได้นะครับ ให้ระมัดระวังให้ความมั่นใจของเรากลับมาอยู่ที่คำสัญญาในพระคำของพระเจ้าครับ นี่คืออาหารฝ่ายวิญญาณสำหรับเราขณะที่เรากำลังเผชิญความทุกข์ยากในชีวิตของเรา และนอกนั้นนะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเราด้วยว่า เราไม่ได้ดำเนินชีวิตคริสเตียนนี้คนเดียว เราต้องการคนอื่นๆรอบข้างเรานะครับ อยากจะหนุนใจให้เราเปิดใจกับพี่น้องรอบข้างเรานะครับ มันอาจจะยากที่จะสารภาพถึงความอ่อนแอของตัวเอง แต่แน่นอนครับเราต้องการซึ่งกันและกัน เราต้องการอวัยวะอย่างอื่นในร่างกายของพระคริสต์ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ พี่น้องให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ที่รับรอง ว่า ผู้เชื่อเราทุกคนจะไปถึงเส้นชัย ในวันสุดท้ายขอบคุณที่ กระบวนการแห่งความรอดในชีวิตของเราไม่สามารถล้มเหลวได้เพราะมันอยู่บนพื้นฐานการงานของพระเยซูคริสต์เพื่อเรา ขอพระองค์ทรง หนุนใจพี่น้องทุกๆคนที่ณตอนนี้กำลังเผชิญกับความยากลำบากต่างๆที่รู้สึกท้อใจที่รู้สึกว่าเขา ไม่ไหวแล้ว ขอพระองค์ช่วยให้เขาระลึกถึงพระเยซูที่ได้ทนทุกข์เพื่อพวกเขาแล้ว ขอพระองค์ช่วยเขาที่จะไม่ละสายตาไปจากพระผู้ช่วยให้รอดของพวกเรา เราต้องการกำลังที่มาจากพระองค์ฉะนั้นขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังให้กับเราทุกๆคนในวันนี้ เราขอบคุณพระองค์ที่ วันหนึ่งการงานที่พระองค์ได้เริ่มต้นไว้ในชีวิตของเราจะสำเร็จสมบูรณ์ขอบคุณที่พระองค์จะนำเราทุกๆคน ไปถึงเส้นชัยในวันสุดท้ายเราอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า